ถึงซึ่งกันนะครับ ว่าแล้ว
บ้านปะอาวมีที่มาจั่งใด ฟังพ่อใหญ่บุญมีเล่า
ก็ยินดีทุกท่านที่คณะอาจารย์ ที่เข้ามาให้เกียรติมาศึกษาดูงานในวันนี้ ก่อนอื่นก็จะขออนุญาตเล่าประวัติความเป็นมาของชุมชนเราก่อนเพราะว่าการทำเครื่องทองเหลืองแบบโบราณหรือว่างานหล่อแบบขี้ผึ้งหาย ที่เราทำกันมานี้สืบทอดกันจาก ปู่ย่าตายาย จนมาถึงทุกวันนี้เป็นรุ่นที่6ที่เราสืบทอดกันมา ชุมชนบ้านปะอาวนี้เชื้อสายเราเป็นลาวเวียงจันทร์ ที่อพยพมาตั้งแต่สมัยพระวอพระตา อันนี้ภัยสงครามมาอยู่ที่หนองบัวลำพูตอนนี้ก็เป็นจังหวัดหนองบัวลำพูแล้ว ต่อมาก็โดนละลานก็เลยอพยพมาอยู่ที่ดอนมดแดง พอมาอยู่ดอนมดแดงก็เกิดน้ำท่วมใหญ่ก็เลยย้ายขึ้นมาอยู่ห้วยเกเลแม พอน้ำลดลงแล้วก็ไปตั้งอยู่ที่ดงอู่พึ่งจนถึงปัจจุบันนี้ก็เป็นจังหวัดอุบล หลังจากที่ ก่อตั้งเมืองอุบลเสร็จแล้ว พี่กับน้องก็ได้เดินทางมาตรง จาก อุบลมาถึงบ้านปะอาวนี้ก็ประมาณ23 กิโลเมตรก็เลยมาตั้งหมู่บ้านนี้ว่าบ้านป๋าอาว พอหลังจากที่เขาตั้งหมู่บ้านนี้เสร็จคนพี่ก็เลยลาน้องไปตั้งอยู่อีกบ้านพลเมืองมะทันตำบลหนองเหล่าอำเภอม่วง30เขาก็เลยให้ชื่อบ้านหลังนี้ว่าหมู่บ้านนี้ว่าบ้านป๋าอาว แต่ต่อมาก็เพี้ยนเป็นบ้านป๋าอาวก็เนื่องจากว่า คนที่เขามา เอาบุญพระเวทหรือบุญบ้องไฟ เขาก็คุยกันว่าไปไหนไปบ้านป๋าอาวเถอะนะครับมันก็เลยเพี้ยนลงมามันจากป๋าอาวมาเป็นป๋าอาวนะครับป๋าก็แปลว่าจากกันนั่นแหละ ป๋ากับปัจจุบันนี้ก็เป็นป๋าอาว ประเทศนี้เป็นป๋าอาวนี่เฮ็ดเครื่องทองเหลืองตั้งแต่รุ่นที่1ที่2ที่3ที่
กำลังจะถามรู้ได้ไง
4รุ่นที่1นี่เพิ่นก็เฮ็ดเพิ่นจะเฮ็ดเฉพาะก็สิมีบักปูนมีกระดิ่งมีบักหิ่ง กับโบกหมากหรือว่าตะบันหมากมันก็จะมีผลิตภัณฑ์อยู่ 3-4 อย่างแค่นั้น หลังจากที่รุ่นที่5ขึ้นมาบาดก็มีผอ.จากกรุงเทพผอ.ที่เพิ่นอยู่ อุตสาหกรรม เพิ่นว่ามาทีไรก็เห็นแต่ทำแต่กระดิ่งกับเต้าปูนเพิ่นว่าทำไมไม่เห็นทำอย่างอื่นบาดที่นี่เพิ่นก็เลยได้พระอบนี่มา เป็นตัวอย่างมาให้ ตัวนี้เกิดขึ้นปีพ.ศ. 2528 หลังจากที่เขาเห็นเรือเป็นลูกไงนะครับเพิ่นก็เลยใส่โลโก้อยู่ตรงหัวพระอบนี่เป็นโลโก้ของการบินไทย จากนั้นมาก็มีผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างเดียวนี่มีเป็นพันๆอย่างเลย ละปี49ผมเฮ็ดตัวนี้เป็นประกอบฉากหนังเรื่อง พระศรีสุริโยไทยกับพระนเรศวรมหาราชนี่แหละสั่งออกจากนี่แหละแล้วล่าสุดที่ผมเฮ็ดตะเกียงอายาลานะ ที่เพิ่นไปประกอบละครเรื่องแม่หยัว กับบุพเพสันนิวาส2นี่เพิ่งส่งให้เพิ่นแล้วล่ะ อันนี้คือประวัติความเป็นมาที่ผมทำมาเนาะ และวิธีการ ไม่ว่าจะเป็นสิ้นน้อยสิ้นใหญ่ขบวนการผลิตเนี่ยเฮ็ดแบบเดียวกัน คือก้อนสิมาเป็นกระดิ่งจังสีนะครับ ตอนแรกขออนุญาตเลยครับผมใหญ่มาทั้งที ตอนแรกเอาดินโค่นตามทงไฮทงหน้าเขานี่แหละไปขุดเอามาจากทงไฮทงหน้าเขาแล้วก็มาปั่นหุ่นต้นแบบก็ปั่นเป็นทรงกลมแบบ อันนี้ปั่นเป็นทรงกลมแล้วก็ถอดไม้ตัวนี้ออกนำแม่พิมพ์ตัวนี้ไปตากแดด เพราะมันแห้งดีแล้ว 3-4 มื้อมันแห้งดีแล้วเพิ่นก็สิเอามาเข้ากับไม้ตัวเก่าเดี๋ยวมากึงเป็นรูป กึงให้ได้รูปทรงที่เราต้องการ จากตัวนี้ก็มาเป็นตัวนี้ นี่ครับ จากตัวนี้มาเป็นตัวนี้นี่พอเสร็จแล้วนี่เพิ่นก็สิเอาขี้เผิงนี่รีดให้เป็นเส้นนี่ ที่เป็นเส้นเบียร์ใส่กระบอกรีดออกมา อันนี้คือกระบอกรีดขี้เผิงเวลาขี้เผิงมันจะไหลออกจากหู เขาก็ดันออกนะครับ ดันออกพอได้เส้นขี้เผิงแล้วเพิ่นก็สิเอามาพัน พอพันแล้วก็คือตัวนี้ จากตัวนี้มาเป็นตัวนี้ พอพันเสร็จแล้วเพิ่นสิไปร่นไฟได้บาด ร่นไฟแล้วก็บีบผิวขี้เผิงให้เป็นเนื้อเดียวกันพอบีบเสร็จแล้วก็คือตัวนี้ นี่ครับคือตัวนี้ พอตัวนี้เสร็จเพิ่นก็สิเอามากึงผิวอีกได้บาด กึงผิวให้เนียนให้เรียบกึงแล้วเพิ่นก็สิปั๊มลายเพิ่นก็สิมีแม่ที่แม่ลายเฮ็ดปั๊มลงไป เป็นเพิ่นสิเฮ็ดเส้นตัวเขาควายไว้นะเพิ่นก็สิปั๊มลงไปตามผิวขี้เผิงมันก็สิออกมาเป็นตัว แต่ตัวนี้ผมบ่ได้กึงแต่กึงแล้วมันสิเนียนกว่านี้นะครับตัวนี้จำลองให้เบิ่ง หลังจากที่เพิ่นปั๊มลายหรือว่าพิมพ์ลายลงแล้วเพิ่นสิถอดไม้ตัวนี้ออกเอามาติดหู ติดหูคือตัวนี้ติดหูแบบคือกระดิ่งนี่เลย ตัวนี้ติดหูแล้วก็หุ้มด้วยดินละเอียด คือดินตัวนี้ที่เขากึงออกจากผิวตัวแรก เขาก็มาฮอนให้มันละเอียดผสมน้ำก็มาหุ้มเพื่อรักษาลายที่ว่าเขาปั๊มไว้ในผิวตัวนี้ นี่นะครับมาที่รักษาตัวนี้ไว้ ตัวนี้บ่ได้ตากแดดตัวนี้เอาไว้ในห่มมือหนึงกับคืนหนึงพอเสร็จแล้วเพิ่นก็มือรุ่นมาเพิ่นก็เอาดินพ่วนคือเก่าแต่ว่าผสมแกบ ดินสองแกบส่วนหนึ่งนวดให้เข้ากันแล้วก็มาโอบทับตัวนี้ พอโอบทับแล้วมันสิเป็นแบบนี้ พอตัวนี้แล้วเพิ่นสิทิ้มไว้ ตากแดดไว้3 มื้อ 4 มื้อเพราะมันแห้งแล้วเพิ่นสิเอาแม่พิมพ์พวกนี้ไปเผาเตาเผานี่เวลาเผาเพิ่นจะเอาเขาเผาตัวนี้ นี่ขั้นตอนที่หุ้มดินตัวนี้ ตัวนี้ใส่เวลาเผาอยู่ประมาณ3 ชั่วโมง น้ำทองเหลืองนี่เขาก็ล้อมไปพร้อมกัน3 ชั่วโมงคือกัน ตัวนี้อุณหภูมิอยู่ที่800 องศาเผาสามารถเผาไรขี้เผืองออกหมดได้ ส่วนน้ำทองเหลืองอุณหภูมิอยู่ที่1,100 องศา หลังจากที่แม่พิมพ์ตัวนี้มันสุกดีแล้วเพิ่นสิคีบออกมาตั้งเลี่ยงเลี่ยงกันไว้ แล้วก็เอาส่วนเล็กนี่ตักห้องมาหยอดใส่แม่พิมพ์แม่เบา พอเทเสร็จแล้วทิ้งไว้ประมาณ20 นาที เพิ่นสิกระเทาะออกได้บางมันเต็มแล้วมันก็สิเป็นจังซี่20 นาทีผ่านไปเพิ่นก็สิคอดดินออก ก็สิออกมาเป็นแบบ นี่ครับลายที่ว่าดินละเอียดที่มันรักษาลายตัวนี้ไว้ก็คือดินละเอียดตัวนี้ เพราะว่าขี้เพิงละลายออกมันจะเป็นช่องว่างของแม่พิมพ์อยู่ข้างในบาที่ลายพวกนี้มันจับอยู่กับเพดานตัวนี้ เอาเทท่อเข้าไปตรงไหนมันเห็นแหวงไหนมันก็จะออกมาจังสัน บางคนอยากให้สลักซื้อก็สามารถเฮ็ดตอนเป็นขี้เพิงได้ สลักซื้อเจ้าของได้ กระดิ่งส่วนใหญ่ผมจะเฮ็ดให้วัดแต่เป็นสำเร็จแบบนี้ผมจะไปแขวนโซฟานะครับ แต่งานของผมส่วนใหญ่ผมเฮ็ดตามสั่ง นี่ บ่ว่าไอ้หยังสินงานตัวใดก็ตามเลยคนครูบาอาจารย์ผู้ใดใดไปคุยได้เลยครับว่ามีชิ้นเดียวในโลก เป็นอย่างว่ามีชิ้นเดียวในโลกเพราะว่าแบบตัวนี้ผมทุบทิ่มไปแล้ว แต่มีคนมาสั่งไม้ก็ต้องปั่นไม้นะครับ กระบวนการผลิตก็จะมีประมาณ13ขั้นตอน อาจารย์มีอย่างถามได้เด้อครับเด้อ ถามได้เลย แล้วแต่ขนาดครับอาจารย์ ตัวนี้ประมาณ400บาท แม่น สมาชิกเก่าคน ครับก็อาศัยเห็ดหลายเอานะอาจารย์ แต่ก่อนนั่นต้นทุนมันก็บ่สูงดอกทองแต่ก่อนนั่น เบิ่งปี 5552เนี่ยมันอยู่ที่แค่45 บาท หลังจากหันมาเพิ่มขึ้นเดียวเนี่ยอยู่220แต่ว่าผมก็เลยแตะก่อนผมขายประมาณ200เอาเนี่ย พอทองขึ้นเพิ่มมันก็ต้องไปตามราคาทองนะครับก็เลยได้ขาย400กระบวนการผลิตก็มีซ้ำนี่อาจารย์ ทุกมือนี่ก็มีอยู่นักท่องเที่ยวต่างชาติเขาก็สนใจเขาก็มาอยู่คือจังอาทิตย์นี้มันหันก็มาอยู่ 2-3 คณะนะครับก็มาเรียนรู้ บางคนอยากเฮ็ดน้ำก็สามารถเฮ็ดได้ ชาวต่างชาติผมเห็นแล้วผมก็ส่งกลับให้เพิ่น เพิ่นก็ให้ที่อยู่เฮาไว้นะ เดี๋ยวมีไก่เขาก็รับรองให้ คือการต่อยอดของผลิตภัณฑ์เฮาเพราะว่า มันเป็นพิพิธภัณฑ์ที่สามารถแตะต้องได้จับได้นะครับก็ต้อง ให้ พวกนักท่องเที่ยวได้เฮ็ดน้ำได้ร่วมมือเฮ็ดน้ำ มันยังมีคุณค่านะครับ
ตัวนี้ วันนี้ดินอีกตัวนี้คือดินเขามาโอบเบา บอกคือดินตัวนี้ครับลักษณะนี้ ตัวนี้เขาเรียกว่าดินผสมแกบครับตัวนี้ทั้งเหนียวทั้งดีครับ ละเอียดต้องเหนียวครับ
แกบนี่ก็แกบละเอียด
แกบบ้านเขาเนี่ยครับแกบธรรมดาเนี่ยครับแกบ เพราะเขาผสมแกบเพราะว่าคล้ายๆไอ้แกบมันจะเป็นตัวยึดของดิน ว่าไข่ดินมันแตกเวลาติดไฟนะครับ
เป็นเม็ดแกบเลย
เพราะถ้าเขาผสมแกบมันแตกครับติดไฟดินมันจะแตกดินตัวนี้
แต่ว่าเป็นถ้ำด้วยไหนวะเป็นถ้ำ
ทำก็ไม่ได้ครับ มันละเอียดโพดครับมันไม่สามารถยึดพื้นที่ได้ครับคล้ายๆว่าอาจารย์ที่ว่าเขาก่อสร้าง ปูนเขาผสมกับหินนะครับ หินมันสามารถมันยึดให้ปูนมันแตกให้มันคงทนนะครับคล้ายๆกับ ทำปูนเดียวกันครับ
นี่ไม่ใช่เส้นบะหมี่นะครับ เป็นเส้นขี้ผึ้งครับ
สามารถจับได้เลยครับเด้อ สามารถจับได้ครับสามารถ เขียนน้ำเพิ่นได้ครับ
ตอนนี้กำลังม้วนกันอยู่นะครับ อันนี้ ครับ ได้ซ้ำนี่
อันนี้เขาก็จะมาเสริมปาก
คือ
เสริมปากเพราะเวลาเราเซียนน่ะมันจะบ้างนะครับให้
เลี้ยววิ มันสิ ที่ว่าเพิ่นว่ามันเขียนชื่อได้นั่น
มันก็ต้องต้อนเป็นเพิงแล้วครับ
อ๋อต้องเป็นเพิ่น
เป็นเพิงแล้วจึงสิเขียนได้
อันนี้เฮ็ดกันนี่แหละว่าจังซี่
ยางมันเสียของเพิ่นบ่เสียหรอกจับมาพันรถ
ได้ข้างใน
จับก็เฮ็ดได้คือเก่า ผมลองเฮ็ดจังได๋วะ
เส้นแล้วก็มาม้วน
มันพันได้เลยเหรอ
นี่คือโป่งที่ขึ้นรูปเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มา โอบด้วยดิน ครับดิน เพื่อที่จะทำการเผา โรงงานเผา เตาเผาอยู่ฝั่งนู้น
ต้นไม้เป็นยางไม้ยางภาษาอีสานเรียก
พร้อมที่จะเตรียมเผา
ต้มก่อนแล้วก็กรองออกมา
อันนี้คือเตาใหญ่ เตาที่บรรจุลงเยอะๆครับทีเดียวจะได้ประหยัดฟืน
แล้วก็ปั้นบ่
จะต้องใส่เทียนนำเลยครับ
ผสมเทียนครับ แสดงว่ามีสามส่วน
ใส่เทียนประมาณกิโลนึง นี่ฮอดสุดๆแล้ว
สามารถบรรจุได้ทีละเยอะๆ กว่าจะได้แต่ละชิ้นนะครับ
เพราะว่าสิปั้น
ไม่ธรรมดา
ปุ๊บแล้วก็ถือไฟเผาขี้เผิงสิไล่ออกมา
ซื้อเลย
โดยที่ว่า
ซื้อเลย
สาม
บ่ถือว่าแพง
ปั้นเป็นพระขึ้นมาก่อน
แต่ว่าเฮ็ดยากเฮ็ดยากอีหลี
โค้งมาก
พวกมองขี้เพิงแล้วก็ขี้เพิงไว้ว่าข้างใน
นี่คือ ผลิตภัณฑ์ที่สำเร็จรูปมาแล้วครับ สิเป็นระฆังเอาไว้ติดน้ำโบสถ์ น้ำศาลาวัด สวยงามมาก ครับ นี่หอด เพื่อนเอียงกว่าเฮือนี่ครับ
กระดิ่งกระดิ่ง
กระดิ่งบ่เฮ้ย
บักหิงบักหิง
บักหิง
บักหิง
อันนี้บักหิง บักหิงเด้อบักหิงน้อยๆบักหิงถ้าใหญ่กว่านี้ไง บักห่าง ดังจริงๆเด้อ เอาไว้ใส่อีหยังครับ
อันนี้ข้อหมาข้อแมว
อ๋อข้อหมาข้อแมวให้เป็นสัญลักษณ์ว่ามีเจ้าของ
อันนี้ก็สำหรับนักดื่ม
เอาไว้เปิดฝา
ปิ้ง
ถ้าเกิดว่าหมากับแมวเฮาไปลักหันลักนี่เฮาก็สิได้ยินเสียงมันย่างเงี้ยงเด้ติ๊งๆแดงๆมันหิง
โอ้
โอ้นี่บ่กล้าบายย่าน
เอออีดาบเนาะมีด
อันนี้ก็คือ มักคิกบ่ครับนี่ก็มักคิก คิกนี่คิก ใส่งัวใส่ควายบ้านเฮานะ ยามมันไปกิน งัวกินสวนคนนะมันเข้าไปในหัวในสวนเขาก็ได้ยินสัญลักษณ์ว่าโอ้มันมาแล้วมาแล้ว เกิดทันบ่เนาะ
อันนี้แบบว่า
อันนี้เป็นปิ่นปักผมค่ะ
อันนี้ก็สำหรับสาวๆนะคะปิ่นปักผมค่ะ
โอ้ อันนี้ผู้สาวครับ เมื่อประมาณ40 ปีที่แล้วคน
สวยงามนะคะ
ตอนนี้ก็สาวอยู่
แบบไท
สาวยัง
ยๆสาวหยุ่มสาวใหญ่ อันนี้ก็น่าจะเป็นไอ้โคก
ธรรมดา เดี๋ยว โอ้ท่านบ่ท่านบ่ท่านบ่ผู้เฒ่า
เอออันนี้ก็ปอปูนเนาะ
เป็นเต้าปูนค่ะ
เต้าปูน
โอ้
ใส่ปูนโบราณ อาจจะเป็นแบบปอกปูนปูนใส่ในนี่ผู้เฒ่าเพิ่น
ย่ำไปหันมาหนีไปวัดไปว่าเนาะไปบ้านอื่นบ้านไกลก็จะได้พกไปนำ
เอาไว้แต่บ้านนี่จนว่าเหลือมเมื่อเดือนแล้วนี่ก็เป็นฟ้าเปิดฝาปิดเนาะแต่ละลวดลาย มันก็ทำมี อันนี้ก็คือ
หาเบิ่งยากอะเด้อ
อันนี้ก็เหมือนกัน
มาคิกใหญ่กว่ามาคิกอันนี้เอิ้นมา
คาง อันนี้ก็เหมือนกันนิ่ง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 
ไปซ้ำ
เลือกเข้าแถว
อ๋อเรียกเข้าแถวเสียงดังฟังสนั่น